เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี มาแล้วครับมาแล้วครับเพื่อนสมาชิกครับวันนี้ก็เป็นวันอารมณ์ดีทั้งอาทิตย์เลยนะครับ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนสมาชิก ผลการออกมาแล้วครับสำหรับสามฮานอยนะครับเราทำถึงแค่ฮานอย วี พี นะครับส่วน โฟร์ ดี มันสามทุ่มก็รอบดึกนะครับก็จะเป็นวันต่อไปในสรุปตอนเช้า เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาดูสรุปผลครับฮานอยเก้าพฤษภาคมวันเสาร์วันนี้ฮานอยพิเศษธรรมดา วี พี ก่อนอื่นก็ดีใจกับท่านเพื่อนสมาชิกที่มีโชคถูกรางวัลด้วยนะครับเพราะสูตรเราก็มีผลลัพธ์ถูกต้อง สำหรับบางท่านก็เช่นเดิมครับถ้าโชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้มาเร็วๆครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ก่อนอื่นขอกดหนึ่งแชร์ครับหนึ่งแชร์สำหรับวันนี้เพราะว่าเราเข้ามาอีกแล้วครับสามตัวบนนะครับสามสูตรสามฮานอยเข้าอีกสองฮานอยครับวันนี้อ่ะเป็นยังไงต้องมีหลักฐานอ้างอิงใช่ไหมครับมาดูนะครับว่ากี่วันแล้วนะครับมันเข้าติดติดกันอย่างนี้ก็โอเคนะครับ เป็นที่น่าดีใจมีกำลังใจนิดนึงถึงแม้ว่ายอดวิวนะครับจะไม่กระเตื้องเลยครับแต่หดหายไปนะครับ หดหายไปเลยผมโอเคครับแต่ไม่เป็นไรครับเพราะใจรักนะครับใจรักนะ ใจรักเราก็มาพูดจากันก็ถือว่าเป็นความชอบแล้วกันนะครับอย่าไปหวังอะไรมากมายนะครับ โอเคครับนี่วันที่เจ็ดนี่เราเข้ามาถูกไหมครับหนึ่งหกสองเราเข้ามานี่ผ่านนี่เราได้มีหลักฐานอ้างอิงไว้จะได้ทบทวนนิดนึงจวดๆไว้แล้วนะครับ แล้วก็ฮานอย วี พี ห้าแปดหนึ่งแล้วก็เข้ามานี่นะครับอันนี้คือเลขชุดแต่ตอกย้ำเอ๊ะนี่ทำวันแรกนะวันแรกทำให้เห็นได้เฉยผลสรุปแบบนี้ นะครับก่อนที่จะไปดูปลีกย่อยปลีกย่อยในการเจาะลึกเนี่ยจากเลขกำลังวันเนี่ยเจ็ดตัวเนี่ยปลีกย่อยเจาะลึกนี่เราต้องมีเลขวิ่งมาเจาะลึกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สูตร ใช้สูตรของเรานี่ก็ไปดูรายละเอียดตามนั้นถ้าท่านเพื่อนสมาชิกติดตามก็จะคงได้เห็นนะครับ เออคราวนี้ หลังจากนั้นเมื่อวานนี้วันที่แปด จำได้ไหมครับแผ่นนี้ วงไว้เนี่ยถูกต้องผ่านนะครับศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ใบเขียวสามตัวบนผ่าน ฮานอยพิเศษฮานอยธรรมดาครับ นี่เข้าทั้งสองอย่างเลยครับทั้งเลขกำลังวันเราแล้วก็เลขสูตรเรามาครบสามตัวบน มีเพื่อนสมาชิกคนหนึ่งเขาก็เขียนข้อความมาไว้นะครับว่าโอ้สูตรนี้ ขอบคุณมากนะเพราะฉะนั้นทำไมนะครับเขาติดตามสูตรนี้มา จากวันเมื่อวานนี้ครับออกสองสี่หนึ่งเนี่ยก็เข้ามาสามตัวบนนะครับเป็นศูนย์ สอง เก้าแล้วก็สอง สี่ หนึ่งนี่สองฮานอยเข้ามา สองตัวล่างก็เข้ามาแค่สี่ศูนย์กับวิ่งเก้านะมีหลุดไหมมีนี่หลุดสี่ศูนย์หนึ่งนี่ฮานอย วี พี สามตัวบนเราไม่เข้านะหนึ่งเจ็ดนี่ฮานอยธรรมดาล่างเราไม่เข้านะนี่ก็มีหลุดบ้างแต่เข้าสามตัวบนสองฮานอยก็โอเคแล้วครับก็เป็นยิ้มยิ้มนะครับตอนแรกนานๆทีนะ เออ สองวันติดต่อกันยังไม่เพียงพอครับวันนี้มาดูผลงานนี้นะครับเก้าพฤษภาคมวันนี้ออกมาอะไรครับฮานอยพิเศษเก้าแปดสามสี่ห้า ฮานอยธรรมดาเจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าแปดฮานอย วี พี เก้าห้าหกสองสองผมเกริ่นบอกไว้เลยนะครับ ว่ามีตัวไหนเข้ามาบ้าง มีตัวนี้ครับฮานอย วี พี นะฮานอยธรรมดา ไอ้นี้เลขวินเราเข้า ฮานอยพิเศษ ไอ้นี้ก็เข้าล่างไอ้นี้ไม่เข้า เก้าแปด นี่ครับเข้ามาสอง สามตัวบนนะครับมีฮานอยธรรมดาฮานอย วี พี บนล่างฮานอยธรรมดานี่บนนะส่วนฮานอยพิเศษนี่ ผมไปเปลี่ยนเอาเลขวินออกเลขวินเราเข้ามาครบทั้งคู่ครับเดี๋ยวจะให้ชมแต่กำลังวันเราไม่เราไม่เข้าผิดพลาดไปถือว่าผิดพลาดเสียดายนิดเดียวครับคลิกเดียวแต่ก็ได้เขียนคำอธิบายไว้แล้วนะครับว่าแล้วแต่ท่านชอบถ้าชอบเลขวินก็สวยงามแต่ถ้าชอบเลขเด่นกำลังวันเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมเห็นเด่นกำลังวันมันเข้ามาผมก็ใช้กำลังวันใบเขียวไปเลยฮานอยพิเศษเนี่ยนะส่วนตัวนี้ ก็ยังคงเดิมนะยังคงเดิม ใช้เลขสูตรมาครบเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนแค่ฮานอยพิเศษแล้วก็ไปเปลี่ยนเอาตัวที่มันถูกต้องออก เอาตัวที่ไม่ถูกเข้ามาส่วนฮานอยธรรมดานี่จากสองดาวเมื่อวานนี้เข้ามาสองสี่หนึ่งวันนี้เข้ามาเจ็ดเจ็ดศูนย์ครับนี่เดี๋ยวไปชมกันเป็นยังไงบ้าง มันต้องมีหลักฐานอ้างอิงที่พูดอย่างนี้ก็คือ นี่ไอ้เลขกำลังวันเนี่ยที่เราเห็นว่ามันเข้าเข้ามาเนี่ยแผ่นเขียวเนี่ย พอผมไปทำกับฮานอยพิเศษใช่ไหมเดี๋ยวดูฮานอย โฟร์ ดี ไม่เข้า มันออกอะไรครับนี่มีหลุดบ้างเก้าแปดสามสี่ห้า เก้าแปดสามสี่ห้า ไม่ใกล้เลยนะไม่ใกล้เลย มีแค่เลขสามเลขเก้าเลขแปดหาย เลขสี่ห้าก็หายนะ ไม่น่าพลาดหลุดไปเลย นี่ สุดหลุดๆก็มีเยอะๆอย่างนี้สุดหลุดๆก็มีนะครับทีนี้เรามาดูตรงนี้แผ่นนี้จำได้ไหมบ่ายสามบ่ายสามบ่ายสี่นะมั้งผมลงคลิปนี้ไป ฮานอยธรรมดาเนี่ยออกอะไรครับเจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าแปด มีเจ็ดมีเจ็ดมีศูนย์ ส่วนตัวนี้มีแค่เก้าไม่เข้าไหมเข้ามาแค่เจ็ดเจ็ดศูนย์มันเข้าง่ายเพราะเจ็ดคู่หน้า ส่วนฮานอย วี พี เก้าห้าหกสองสอง เก้าห้าหก สองสอง สองสองก็ไม่ให้มีปัญหานะ ส่วนเก้าห้าหกนี่ก็เข้าห้าหกส่วนเลขเก้าไม่มีต้องไปประกบคู่กับสูตรของเราสูตรมาวิน นี่ตรงนี้ยังไม่ work เท่าไหร่นักเดี๋ยวท่านจะได้ดูสูตรปลีกย่อยนะว่าเป็นยังไงในแนวทางการวางที่เราวางไว้ให้ เอาละครับเรามาดูของจริงละทีนี้ เริ่มจากฮานอยพิเศษก่อนครับอาจจะไม่ ไม่ว้าวเท่าไหร่นักนะฮานอยพิเศษเนี่ย นี่ครับเนื่องจากถ้าท่านสังเกตดูดีๆ ผมเอาเลขตัวนี้นี่ผมขีดออกนะ จากวินร้อยสูตรเนี่ยเอาออกเอาเป็นวันเสาร์แทน กำลังวันเสาร์แทนใบเขียว ไม่เข้าเสียดายตัดทิ้งไปเลย น่าเสียดาย ผลการออกออกเลยครับเก้าแปดสาม เก้าแปดสามนะ สามตัวบนออกเก้าแปดสามลืมนะเลขล่างออกอะไรนะเลขล่างออกสี่ห้า เก้าแปดสามสี่ห้า สังเกตว่าตัดทิ้งไปเลย นี่ไม่เข้า เพราะเลขกำลังวันแต่เลขวินตามที่เราผมสังเกตอธิบายไปว่าถ้าคนชอบวินวินร้อยสูตรปกติเราใช้เลขวินอยู่ผมไม่ตัดทิ้งนี่วินร้อยสูตรศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง แปด หก สาม เก้า แปด สามเข้ามานี่ครับ เก้า แปด สามครบสามตัวบนเลขวินเข้า ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตัดสินใจใหม่จะเอากำลังวัน นะหรือจะเอาเลขวินนี่ลองดูอีกสักวันหนึ่งนี่ครับเราต้องมีตัวเปรียบเทียบแต่ไม่ใช่ว่าเออยังไงก็เข้านะครับถูกแล้วครับตัวเลขนี่มันต้องสองแนวตรงนี้ที่เราเขียนไว้ นะว่าเราจะเปลี่ยนเอาตัวไหนดีนะก็แค่เท่านั้นเองแต่แต่สรุปแล้วเราทำไม่เข้านะเราทำไม่เข้า ตัดทิ้งไป ทีนี้เรามาดูฮานอยฮานอยพิเศษเหมือนกัน นี่ตัวเลขใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันเลย แต่ห่างกันตัวไหนครับตัวนี้มีสี่ตัวนี้ไม่มีสี่ สี่ ห้าเข้า เก้า แปด สาม สี่ ห้า ใบเขียวเหมือนกันไม่เข้า มาเข้าสี่ ห้าเนี่ยมาเข้าเลขวินร้อยสูตรเรา ไม่เป็นไรครับในนี้ตัดทิ้งไปฮานอยพิเศษยังไม่สำเร็จนะ ลองดูเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้เปลี่ยนเร็วเกินไปผมว่านะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ทีนี้เรามาดูความสำเร็จของเราดีกว่านะในวันนี้ ความสำเร็จของเราในวันนี้ก็จะเป็นฮานอยธรรมดา เมื่อวานนี้สองสี่หนึ่งนี่ตัวนี้แปดพฤษภาคมสองสี่หนึ่งเข้ามาสองสี่หนึ่งถ้าท่านจำได้ฮานอยธรรมดาสูตรนี้ เดี๋ยวผมจะคำนวณต่อเนื่องไปหลังจากนี้นะครับอีกคลิปหนึ่งมันจะไม่ทัน เพราะฉะนั้น ต่อเนื่องไปในวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้ วันที่เก้าพฤษภาคม ออก อะไรเอ่ยเดี๋ยวผมเปิดนิดนึง เจ็ดเจ็ดศูนย์ถูกไหมครับเจ็ดเจ็ดศูนย์ ฮานอยธรรมดาเจ็ดเจ็ดศูนย์ เก้าแปด นะมีเจ็ด มีเจ็ดมีศูนย์ครบสามตัวบน ถือว่าสูตรนี้ครบนะครับแถมเจาะใจไปที่วิ่งบนเลขศูนย์ วิ่งศูนย์แล้วมาดูทางซ้ายมือผม สองตัวบนตรงๆนี่เลขวงเราด้วยนะผมต้องปากกานี้เขียน ตัววงเราด้วยนะครับ ประทับใจมากสูตรนี้เริ่มเริ่มมาแรง นี่หนึ่งในสี่ตัววงเราเข้ามาศูนย์เจ็ดตรงๆนะ เรียบร้อยครับ เลขวินก็ยังเข้ามาแม้กระทั่งเลขวินตัวนี้ก็ยังเข้ามาเจ็ดเจ็ดศูนย์ ถูกต้อง นี่คือฮานอยธรรมดาส่วนที่เดี๋ยวคำนวณต่อเนื่องไป หลังจากสูตรนี้เรามาดูสูตรเลขวิ่งบน วิ่งบนแล้วก็เข้าครับนี่วิ่งบนศูนย์สี่ สามดาวด้วยพระประธานพรจากแปดสองงวดแรกงวดเมื่อวานนี้เข้ามาเลขห้าเลขเลขสี่ นะ ก็เข้ามาเข้ามาเลขสี่เสร็จแล้ววันนี้ก็เข้ามาเลขศูนย์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เก้าแปดเลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งหน่วยบนถูกต้องต่อไปสี่ดาว เดี๋ยววันนี้ตอนหลังจากนี้ไปผมจะมาทำสองสูตรวิ่งบนกับร้อยบนสูตรไป จากนั้นไม่พอครับเลขวิ่งล่างก็ไม่เข้านะ ช่วงล่างไม่เข้าไม่เป็นไรผ่านพ้นไป สุดท้ายมาประทับใจกับสูตร วี พี ฮานอย วี พี นะเป็นแผ่นนั้นไปไหนแล้วครับฮานอย วี พี อันนี้สามตัวบนนี้ สร้างความประทับใจอยู่ อ้าวทีนี้มา วี พี ปิดท้ายนะครับปิดท้าย วี พี นี่เรามีตัวนี้ แผ่นแนวเราตรงนี้นะครับผลการออก เก้าห้าหกสองสอง เก้าห้าหกสองสอง เห็นว่า วี พี เรานะครับวันที่เก้า เลขห้าครับมาก่อนเลยถูกไหมครับ แล้วสองตัวบนตรงๆคืออะไรครับห้าหก ซ้ายมือ ถูกต้องตรงๆ เรียบร้อยครับประทับใจ สามตัวบนเก้า ห้าหกเรียบร้อยครับสามตัวบนตรงๆนี่ครับมันก็จะมีห้าเก้า เก้าห้าห้าหกเก้าห้าหกเรียบร้อยครับจับเป็นชุดเลย นะแต่ผมมาตรงนี้มันจัดไม่ครบนะไม่ครบมันได้แค่สามห้าหก ตรงนี้ก็เข้ามา เรียบร้อยครับนี่สองห้าหก นะ สามห้าหกเก้าห้าหกมันอยู่ช่วงท้ายตัวเก้ามันตัวท้าย ถ้าจับเป็น ครบชุดทั้งหมดจริงๆก็ไม่เท่าไหร่นะก็จัดได้สามสิบกว่าชุดจาก หนึ่งพัน ชุด โอเคครับผ่านพ้นไปนี่แม้กระทั่งเลขบินก็เข้ามาถ้าเข้ามาประสานงานกันสองสูตรนี้มาชนกันเลขบินกับเลขนี้มาชนกันก็เรียบร้อยครับสำเร็จลุล่วงไปเลยนะ โอเคครับหลังจากสามตัวบนเสร็จแล้วเรามาดูสองตัวล่างเป็นไงบ้าง เก้าห้าหกสองสอง เก้าห้าหกสองสอง เป็นที่น่าเสียดายครับจำได้ไหมครับเลขกันผมเนี่ยปกติผมจะกันหกหกสองสอง สองสองมีครับถ้ามีสองก็ยังไงก็ไม่พลาดนะครับเรียงยาวมานี่แล้วปกติผมกันผมจะต้องกันยังไงสองสองหกหก ตามเลขวิ่ง แต่วันนี้ผมมาเขียนห้าศูนย์ ห้าสาม ศูนย์สามมันกว้างกว่ามันกว้างกว่าเพราะฉะนั้นเป็นที่เข้าใจนะครับถ้าผมไม่เขียนเลขกันตรงนี้เลขวิ่งท่านก็ต้องวิ่งเองนะครับหกหกสองสองเป็นที่เข้าใจกันผมจะไม่เขียนผมจะเขียนตัวนี้เป็นวงกว้างกว่าเพิ่มมาอีกทางเลือกห้าศูนย์ ห้าสาม ศูนย์ สาม นี่ห้าศูนย์ ห้าสาม ศูนย์สามนี่ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนี่เป็นทางเลือกนะครับเพราะมันก็ไม่เยอะเกินไปจากหนึ่งร้อยชุดนะครับสองก็เข้ามาสอง สองเป็นว่าเรียบร้อยครับประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับงั้นขอกดหนึ่งแชร์ครับนะเพื่อนสมาชิกจะได้เพิ่มยอดหน่อยครับ <laughs> เพิ่มยอดวิวขอกดหนึ่งแชร์นะครับขอให้ท่านโชคดีเฮงเฮงเฮงครับหลังจากคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูสูตรต่อเนื่องกันเลยนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้นอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ
ท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม KTV หวยฟรี Channel นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ไม่มีใครทราบได้นะครับว่าผลการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคต อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นการรวบรวมสถิติเพื่อนำเสนอ ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ อีกครั้งครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ